สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ Entertainment Day นะคะ เดือนใหม่ก็คู่กับพิธีกรใหม่นะคะ
ครับผมเดี๋ยวใหม่อาจจะใหม่แค่วันเดียว
อ๋อเหรอแหม
มาแทนพี่ซันวันหนึ่งนะฮะ
ค่ะซันเขาก็ไปเริงรักที่เกาะมัดสุมนะ
ครับผมนะฮะก็ถือว่าเป็นเดือนใหม่ด้วยนะครับต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์
เดี๋ยวสิตรุษจีนก่อน
ตรุษจีนก่อนใช่วันสำคัญของจีนด้วยนะครับ
นะ ค่ะ ก็เดี๋ยวไปติดตามหัวข้อข่าวที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ
ประมวลภาพคอนเสิร์ต 8 นางฟ้า Girls Generation วูดดี้ วุฒิธรยอมรับผมมันผู้ชายบ้างาน
เลยประพฤติตัวในแบบที่เอาแต่ใจตัวเอง อยู่ไปได้100อยู่ให้120
เลียว สั่งห้ามเผยแพร่หนังเรื่อง Don's Plum ทั้งหมดนี้นะครับติดตามเลยนะฮะครึ่งชั่วโมงนี้จัดเต็มแน่นอนครับ
พูดถึงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ก็มีกิจกรรมสนุกๆ โดยเฉพาะคอนเสิร์ตของ 8 สาว Girls' Generation เนี่ยเรียกได้ว่ามากำนันกันถึง
ใช่ครับ
2 รอบให้แฟนๆโซวอนได้หายคิดถึง เดี๋ยวเราไปชมประมวลภาพคอนเสิร์ตกันเลยค่ะ SM True ส่งมอบของขวัญรับปีใหม่ให้กับชาวโซวอนไทยได้อย่างงดงามและประทับใจจริง ๆ นะคะ กับการกลับมาของ 8 สาว Girls' Generation ในคอนเสิร์ต Girls' Generation Fourth Tour Fantasia in Bangkok ในวันเสาร์และอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะณ Impact Arena เมืองทองธานี ซึ่งทั้ง 8 สาวแทยอน ซันนี่ ทิฟฟานี่ เฮียยอน ยูริ ซูยอง ยุนอา และซอฮยอน ก็จัดเต็มทั้ง 2 รอบ จนสามารถสร้างสถิติใหม่ของ Girl Group เกาหลีที่มีผู้ชมคอนเสิร์ตมากที่สุดถึง 20,000 คนค่ะ
ถูกต้องนะครับงานดีทีเดียวนะครับการันตีนะฮะความฮอตของ 8 นางฟ้าได้อย่างดีนะครับเพราะว่าเพียงแค่เริ่มฉาย VTR เปิดตัวนะครับโอ้โหเสียงกรี๊ดนะครับเหล่าโซวอนไทยก็ไม่มีตกเลยเช่นเดียวกับแท่งไฟสีชมพูนะครับที่แฟนคลับนะฮะชูเป็นกำลังใจแบบไม่มีเหนื่อยเลยแหละครับแล้วก็แล้วตอนนี้นะครับวินาทีนะครับแห่งความสุขนะก็มาถึงนะครับเมื่อ 8 สาวปรากฏตัวนะครับในเพลง You Think นะครับในชุดเดรสสีดำกระโปรงขนนกนะครับตามมาด้วยพาเหรดเพลงฮิตเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Genie Bump It นะครับมี Show Girls Paparazzi แล้วก็ Kissing You ด้วยพร้อมเอาใจโซวอนไทยนะครับด้วยการทักทายให้หายคิดถึงนะครับด้วยภาษาไทยครับซึ่งวันนี้นะครับ True Insight HD นะครับได้รวมภาพความประทับใจนะครับมาให้ชาวโซวอนไทยได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ คิดถึงโซวันไทยมากมากค่ะ คิดถึงเสียงไหมคะ วันนี้เราสนุกกันนะ สวัสดีค่ะเทียนค่ะ มาไทย ชีวิตดีดี รักสวรรค์ไทยจุงเบย พี่ไม่ได้มาเล่นๆนะ
หลังจากที่ทักทายจนหายคิดถึงนะคะ 8 นางฟ้าก็มอบความสุขต่อด้วยหลายบทเพลงเลย ไม่ว่าจะเป็นเพลง Lion Heart G Mr. Mr. Run Devil Run และ The Boys ค่ะ เรียกได้ว่าจัดเต็มแบบสุดๆ ไม่ให้โซวอนชาวไทยต้องผิดหวังเลยนะคะ
โอ้จัดเต็มมาก นี่คือเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกที่เป็นเกาหลีที่ผมได้เข้าไปดูด้วยตาตัวเองด้วยนะ
น่า เป็นยังไงคะน้ำลายยืดเลย
<laughs> ไม่ได้แค่ผมคนเดียวทั้งหอเลยครับโอ้แล้วคนแน่นจริงๆนะครับแล้วที่สำคัญเลยนะฮะถือว่าเป็นช่วงของการครบรอบวันเกิดด้วยฮะก็ซูยองนะครับก็โอ้โหทั้งแฟนคลับทั้งฮอนี่ร่วมกันแสดงความยินดีกันแบบคับคั่งมากๆจัดเต็มจริงๆนะฮะ
สวยจัง เหรอโอ้โห ค่ะ ดูตายังมีประกายอยู่นะคะ
<laughs> ขอให้มาอีก นะครับผมมาอีกหนึ่งข่าวกันเลยดีกว่านะครับอย่างที่บอกไปครับเดือนนี้นะครับก่อนจะไปเทศกาลวาเลนไทน์นะครับเราไปที่ตรุษจีนกันก่อนนะครับไทยกับจีนนะก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกันมาอย่างยาวนานอยู่แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีหนึ่งคอนเสิร์ตเกิดขึ้นด้วยนะครับกับคอนเสิร์ตไทย CCTV Music Festival 2016 นั่นเองครับ นี่นะครับเปิดฉากคอนเสิร์ตไทย CCTV Music Festival 2016 นะครับอย่างยิ่งใหญ่ตระการตานะครับต้อนรับวันตรุษจีนนะครับที่จะมาถึงนี้แล้วนะครับซึ่งบรรยากาศบนเวทีเนี่ยโอ้โหอัดแน่นไปด้วยความสนุกนะครับจากการแสดงของศิลปินไทยนะครับที่นำทีมโดยฟิล์มรัฐภูมิมาพร้อมบทเพลงอมตะนะครับอย่างเพลงซั่งไห่ชันนะครับหรือว่าที่คนไทยรู้จักกันนั่นก็คือเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้นั่นเองครับ
โอ้โหเรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับจนสนั่นฮอลล์ค่ะทางบี้ทัศภาคนะคะก็ไม่น้อยหน้าขอโชว์พลังเสียงแบบสดๆในเพลงชิงหัวค่ะที่เรียกเสียงเฮจากหนุ่มๆเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นนี่ปอยตรีชฎาออกมาในชุดราตรีสุดสวยยาวกับคาบาเร่โชว์เพลงคาเมนนะคะก่อนจะเปลี่ยนจังหวะให้ครื้นเครงด้วยเพลง
ครับ
Nobody เวอร์ชันภาษาจีน
ส่วนศิลปินแดนมังกรนะครับก็จัดเต็มเช่นเดียวกันเลยนะครับที่ขนบทเพลงเพราะๆนะครับอย่างทางด้านไอซื่อหยงเฮงนะครับขับร้องนะครับโดยทางด้านหลัวเจียนะครับพร้อมกับโชว์สุดพิเศษนะครับเพื่อคอนเสิร์ตครั้งนี้โดยเฉพาะเลยนอกจากนี้นะครับยังมีศิลปินไทยนะครับแล้วก็จีนยังร่วมร้องเพลงนะครับพร้อมกับส่งเสริมและก็พัฒนาความสัมพันธ์ระหว่าง2ประเทศไทยและจีนด้วยนะครับ
暮色血染是云雾，因为被私藏，而你嫣然的一笑如含苞开放。
好想问你，
好想问你，
到底有没有
我们相有
沉默太久，
我在手，
却让我不相信。
不相信分手。
ผมก็เป็นงานความสัมพันธ์ไทยจีนนะครับ ก็ดีใจนะครับที่ได้มาเป็นตัวแทนของคนไทยทุกๆคน
ก็รู้สึกภูมิใจมากนะคะเพราะว่าทั้งมันเป็นการจัดงานที่มาจากหลายแขนงค่ะเป็นการจัดงานที่รวมคนทุกกลุ่มไว้ด้วยกันก็ค่อนข้างจะสนุกดีอะตอนนี้เนี่ยประเทศไทยกับประเทศจีนเนี่ยมีหลายสิ่งที่ทำร่วมกันมากนะนอกจากเรื่องของวงการบันเทิงแล้วในเรื่องของธุรกิจการค้าแล้วก็แทบจะ มาร่วมกันเยอะในหลาย ๆ ด้าน เรียกว่าการจัดงานครั้งนี้จะกระชับความสัมพันธ์ให้ดียิ่งขึ้นไปอีกอะค่ะ
ครั้งนี้ก็ถือเป็นการยืนยันความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนโดยมีการใช้เสียงเพลงเป็นสื่อกลางได้อย่างลงตัวค่ะ
โอ้สวยงามนะฮะดูคุณปอยสิโอ้โหดูแบบโกอินเตอร์ดูลุคแบบดูเป็นคนจีนเหมือนกันนะ
ก็หน้าก็ไปทางนั้นไงคือแบบสวยอินเตอร์ผิวขาวๆอย่างนี้นะคะตอนนี้มาติดตามเรื่องราวของกระแตอาสยามหลังจากที่เราได้เห็นผลงานของเธอทางด้านเสียงเพลงกันไปแล้วนะเธอก็จะหันมาเอาดีทางด้านการแสดงนะคะขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของหม่อมน้อยค่ะ
ไปทางนั้นแล้ว ครับ
ไม่หยุดฝันแค่การเป็นนักร้องเท่านั้นกระแตอาสยามนะคะเริ่มหันมาสนใจทางด้านการแสดงบ้างแล้วล่าสุดเธอก็ขอฝากฝังเป็นลูกศิษย์ของหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลหรือว่าหม่อมน้อยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะงานนี้ก็ทำเอากระแตปลื้มใจสุดๆที่ได้ชื่อว่าเป็นศิษย์หม่อมน้อย
โอ้โหโชคดีมากหลายๆคนบอกก็ได้เล่นกับหม่อมน้อยเลยเหรอขึ้นชื่อว่าเป็นศิษย์หม่อมเราก็ดีใจแล้วเพราะว่าเรื่อง acting เนี่ยแต่ไม่ได้หมายความว่า จะเรียนเพื่อเอาไปแสดงละครหรือหนังอย่างเดียว มันเหมือนพัฒนาในทุกๆด้านนะคะจริงๆแล้วเรียนกับหม่อมก็จะได้ทั้งแน่นอนเรื่องจิตใจ บุคลิกภาพความมั่นใจ การสร้างงานศิลปะทุกแขนงอ่ะมันมาจากจิตวิญญาณแล้วหม่อมเขาจะเหมือนเปลี่ยนทัศนคติเราให้รู้สึกดีขึ้นเพิ่มศักยภาพตัวเองด้วยในทุกเรื่องเลยใช่ก็เลยมีโอกาสก็อยากไปเรียนเผื่ออนาคตข้างหน้าเราได้เล่นหนัง หรือได้เล่นละครเราก็จะได้ทำในเรื่องของการเล่นละครหรือแสดงให้มันดีขึ้นกว่าเดิม
หม่อมได้บอกไหมว่าเออมาชวนเล่นบ้างอะไรอย่างงี้มีบ้างไหม
โหยังไม่ถึงขนาดนั้นค่ะแต่ก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องหุยมาเรียนกับหม่อมต้องได้เล่นหนังหม่อมอะไรเงี้ยหม่อมรับเป็นศิษย์ก็ดีใจแล้วหม่อมเขาก็จะแบบให้กำลังใจเหมือนก็ชมเพราะว่าจริงๆเราเหมือนเป็นคนตั้งใจไงคะหนูเป็นคนทำอะไรหนูตั้งใจมากก็จะเหมือนแบบชมผ่านผู้จัดการมาแบบน้องเด็กๆตั้งใจเรียนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราไม่ได้เรียนคนเดียวประเด็นคือเราโชคดีคือเรียนทั้งบ้านเลยที่สำคัญแม่ก็เรียนด้วย <laughs> หม่อมท่านน่ารักแล้วก็ใจดีมากคือแค่เอ็นดูเราคนเดียวเราได้มีโอกาสเรียนแล้วก็ดีใจแล้วแต่ว่านี่แบบเอาน้องมาเอาน้องมาอะไรอย่างเงี้ยยังไม่พอเอาแม่เรียนด้วยไปมาแม่นี่ศิษย์เอกเลยค่ะตอนนี้ไม่แน่ฮะอาจจะแบบว่าได้เล่นเป็นบทแม่สักเรื่องนึง
ส่วนผลงานเพลงของเธอนะครับแฟนๆไม่ต้องรอนานแล้วนะครับเพราะว่ากระแตแอบกระซิบมานะครับว่าใกล้จะถ่ายมิวสิกวิดีโอแล้วนะครับเตรียมตัวกันให้พร้อมเลยงานนี้ขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่าสนุกมันแล้วก็แซ่บไม่แพ้เพลงที่ผ่านมาอย่างแน่นอน โอ้น่าสนใจนะเพราะว่าถ้าเกิดติดตามจากมิวสิกวิดีโอนะฮะหรือว่าการที่เธอโชว์สดเนี่ยเธอเป็นคนจัดเต็มนะ
อาจจะเต็มเต้นเป๊ะเต้นเป๊ะนะคะ
โอ้ แสดงก็น่าจะจัดเต็มเหมือนกัน
ใช่แล้วล่ะ
<laughs> นะครับมาต่อที่เรื่องราวอีกหนึ่งแรงบันดาลใจดีๆนะครับหลายคนบอกว่าถึงวันจันทร์แล้วโอ้ยไม่อยากไปทำงานเลยนะครับมาดูคนนี้ดีกว่าคุณวูดดี้วุฒิธรมิลินทจินดานะครับเผยว่าการทำงานคือการสร้างความสุขในชีวิตนะเพราะว่า 90% ในชีวิตของเขานะคือการทำงานเลยนะครับ เรียกได้เลยนะครับว่า 90% ของชีวิตพิธีกรฝีปากกล้าวูดดี้วุฒิธรนะครับมีแต่คำว่างานนะครับเพราะว่าภาระความรับผิดชอบของชีวิตตัวเองมันเยอะมากครับ
ทบทวนในแบบที่เอาแต่ใจตัวเอง อยู่ก็ได้ร้อย
แต่ทุกอย่างนั้นก็ไม่ได้ทำให้ความสุขของชีวิตตัวเองหายไปเลยครับเพราะว่ารักที่จะทำงานแล้วก็มองว่าการทำงานหนักเป็นเรื่องปกติมากกว่าการไปนั่งเอาเวลาไปทิ้งตามร้านกาแฟครับ
คือตอนที่เริ่มซ้อมไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็คงมีช่วงที่รู้สึกว่ามันหน่ายมันเหนื่อยมันอย่างที่
ก่อนหน้านี้เวลาผมไปเที่ยวนี่ผมใช้คำว่าผมหนีไปเที่ยว เดี๋ยวนี้ไม่อยากจะหนีไปไหนครับผมมีความสุขกับ ทุกวันของชีวิต ทุกครั้งที่นึกถึงว่าต้องหนีไปเที่ยวอ่ะ วันนี้ตรงนี้มันไม่ happy เลย แล้วมันก็มีการเปรียบเทียบงานที่ทำอยู่มันก็จะเบื่ออยู่กับงานความสุขที่สุดคืองาน
หลายคนมองพี่วูดดี้ว่าบ้างานมากทั้งวันทั้งคืนจะคิดแต่งานไม่เลิก
ไม่เห็นเป็นไรหรอกครับ ก็นั่นคือชีวิตเรา เราใช้คำว่างานไงมันเลยดูผิด ใช้คำว่าเราใช้ชีวิตสิ การใช้ชีวิตของวูดดี้คือการถ่ายรายการ การมาให้สัมภาษณ์ การสัมภาษณ์คน การแก้ปัญหานั่นคือชีวิต ไอ้ที่ผิดปกติอ่ะคือนั่งชิลตามร้านกาแฟแล้วเล่นไลน์อันนั้นแหละผิดปกติ แต่พวกเราอ่ะปกติ
น่ะก็ถือว่าเป็นการปรับทัศนคติให้คิดบวกเพื่อการใช้ชีวิตและการทำงานอย่างมีความสุขนะคะ
เริ่มซ้อมไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็คงมีช่วงที่รู้สึกว่า
หลายคนซุบซิบนะฮะว่าที่ผ่านมานี่ฉันเป็นคนผิดปกติมาตลอดเลย
ดิฉันไม่ได้อยู่ในเครือข่ายนั่งร้านกาแฟแล้วเล่นอะไรอย่างนี้นะ
อ๋อไม่ได้เกินไก่ใช่ไหม สไลด์อะไรอย่างนี้นะฮะ
เอาก็เอาเถอะนะคะ หาสิ่งที่คุณใช่แล้วมีความสุขนั่นแหละก็ถือว่าตามหาจนเจอในความสุขจุดยืนของตัวเองนะคะมาถึงเรื่องราวของคุณแพรวเชอร์มาวีกันเราก็จะไปสัมภาษณ์เรื่องราวเธอกับคุณโก้วศินทร์ตกลงเป็นอะไรกันคะ
ครับ ครับ
กลับมาสร้างความฟินให้แฟนคลับได้จิกหมอนกันอีกครั้งสำหรับคู่จิ้นลูกใหม่นะคะแพรวเชอร์มาวีกับโก้วศินทร์ที่เคยร่วมงานกันในละครดังจากวิกหมอชิตเรื่องเลือดตัดเลือดล่าสุดเนี่ยแพรวก็ออกมาเผยข่าวดีนะคะว่าเร็วๆนี้จะมีการประกบคู่กันอีกครั้งในละครรีเมคชื่อดังอย่างมายาที่มีเป้อารักษ์กับขวัญอุสามณีเป็นนักแสดงนำค่ะซึ่งเธอก็บอกว่าดีใจสุดๆเลยที่ได้มาร่วมงานกันอีกครั้งส่วนเรื่องจะมีโอกาสสานสัมพันธ์จิ้นนอกจอกับโก้วศินทร์หรือเปล่านั้นคงเป็นไปได้ยากเพราะว่าเป็นแค่พี่น้องกันค่ะ
คือแบบ เป็นพี่น้องที่แบบพี่ชายน้องชายเลยอะ <laughs> ก็ขอบคุณที่แบบว่าคิด แบบเหมือนเขาอินจนแบบว่าอยากให้มันแบบว่ามี something มีอะไรมากกว่านั้น แต่คือแบบคือแพรวกับพี่โก้คือเป็นยืนยันว่าเราก็ยังเป็นพี่น้องกันที่แบบว่ายังเกรียนแล้วก็ไร้สาระกันต่อไปนะคะ
แฟนๆพอจะมีหวังไหมคะเนี่ย
คงไม่ค่ะ เพราะว่าแบบกับพี่โก้นี่ความจริงเรารู้จักกันมานานมากแล้ว ถ้าเกิดถามว่าไปเที่ยวไหมก็คงมีแบบว่าคือไปแบบไปรวมกันทั้งแก๊งตั้งแต่ตอนนั้นที่สนิทกันเลย ซึ่งแบบแม้กระทั่งพี่เป้ยังมาแจม คือมีบางทีแบบทำอะไรเสร็จหรือแบบว่าเหมือนเราแบบมีธุระทำงานอะไรเสร็จเฮ้ยไปกินข้าวกัน เป็นพี่น้องมันก็ยั่งยืนไงอะก็อยู่กันนานแล้วก็สามารถแบบว่าเล่นละครอะไรยังไงแบบเต็มที่ไม่ต้องแบบว่ากลัวจะมีงอนอะไรกันอย่างนี้ ก็จะเกรียนให้เห็นกันต่อไปนะคะ กำลังจะมีละครเรื่องใหม่ค่ะกำลังจะเปิดกล้องนะคะเรื่องมายาค่ะแสดงกับพี่เป้อารักษ์พี่ขวัญอุสามณีแล้วก็พี่โก้วศินทร์ค่ะ
เป้เป็นไงบ้างคะ
ตลกสิคะ <laughs> คือทั้งพี่เป้พี่โก้เลยเล่นกันมาเรื่อง แล้วก็ตื่นเต้นกันทุกคนค่ะที่จะได้ร่วมงานด้วยกันอีกครั้งหนึ่งก็ดีใจมาก
ก็ติดจอทีวีไว้เลยนะครับเร็วๆนี้นะครับได้ฟินกันอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าคุณแพรวนะครับบอกว่าเรื่องนี้จะบินไปถ่ายทำนะครับถึงต่างประเทศกันเลยทีเดียว
โอ้โหเดี๋ยวต้องติดตามชมซะแล้วล่ะ
ครับผม
ค่ะ
มาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับกับคุณปินชวนันท์นะครับน้องชายคุณของคุณปอทฤษฎีนะครับล่าสุดเลยนะฮะหลังจากที่เจ้าตัวไม่เล่น Instagram นะครับมาเปิด Instagram ใหม่นะครับตอนนี้ยอด follow พุ่งเกือบแสนคนเลยนะครับ ตามรอยความฮอตนะครับของพี่ชายมาติดๆเลยนะครับสำหรับคุณปินชวนันท์นะครับน้องชายของพระเอกแสนดีพี่ปอทฤษฎีนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เคยเรียกเสียงฮือฮานะครับจากสาวๆกับหน้าตาที่หล่อใสนะครับเมื่อครั้งที่ปรากฏตัวต่อสื่อนะต่อหน้าสื่อครั้งแรกนะครับล่าสุดเลยนะครับตอกย้ำความฮอตของหนุ่มคนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อเจ้าตัวตัดสินใจเปิด Account Instagram นะครับโดยใช้ชื่อว่า @pil_cha วานันนะฮะหรือว่าปินชวนันท์เนี่ยแหละครับภาพแรกที่คุณปินนะครับอัพลง Instagram ก็คือภาพเซลฟี่ของตัวเองพร้อมข้อความนะครับว่าสวัสดีครับผมนี่
หลังจากเปิด Instagram ไม่นานยอดคนติดตามก็พุ่งถึง 20,000 แล้วก็ข้ามคืนผู้ติดตามตอนนี้ขึ้นเกือบหลักแสนแล้วนะคะ ส่วนคนที่คุณปินกดติดตามเนี่ยมีอยู่ 9 คนเราไปสืบดูแล้วล่ะ
ครับ
โดย 2 คนในนั้นก็คือพี่สะใภ้อย่างคุณโบแวนด้าแล้วก็พี่ชายสุดที่รักอย่างคุณปอทฤษฎีค่ะ ทางด้าน Instagram ของโบแวนด้าก็มีความเคลื่อนไหวเช่นกันเมื่อเจ้าตัวอัพภาพคู่ของคุณพ่อปอและลูกสาวอย่างน้องมะลินอนหลับอยู่เคียงข้างกัน แม้จะไม่มีแคปชั่นหรือข้อความซึ้งๆ แต่ก็รับรู้ได้ถึงความคิดถึงที่คุณโบนั้นมีต่อปอค่ะ
ครับ
นั่นก็เป็นน้องมะลิตอนยังเป็นทารกอยู่เลยเนาะ
ใช่นะครับเดี๋ยวยังไงช่วงหน้ากลับมาอยู่กันต่อนะครับเรื่องราวของ Leonardo DiCaprio มาฝากกันด้วยแหละครับ
ไทยมั่นใจ
กลับมานะครับบันเทิงต่างประเทศนะครับต้องบอกว่าปีนี้เริ่มต้นได้อย่างสวยงามนะฮะทั้งเป็น Golden Globe นะฮะแล้วก็ SAG Awards นะก็คว้ารางวัลไปได้หมดเลยนะฮะสำหรับหนุ่มหล่อคนนี้ครับ Leonardo DiCaprio นะครับแต่ว่าล่าสุดเลยนะครับก็ได้มีการสั่งห้ามนะครับเผยแพร่หนังเรื่อง Don's Plum ที่เขาเคยเล่นเมื่อสมัยอดีตด้วยแหละครับ หลายคนสงสัยนะครับว่าทำไมถึงต้องสั่งห้ามตัวนะครับส่วนด้านเลโอนาร์โดก็เสริมว่าผู้สร้างทำผิดสัญญานะครับเพราะว่าเดิมทีตกลงไว้เป็นหนังสั้นแต่ว่ากลับทำมาเป็นหนังยาวแล้วก็พวกเขาเนี่ยยังได้ค่าจ้างเพียงแค่ 575 ดอลลาร์ต่อวันเท่านั้นเองครับ
Play four people. He was blindfolded.
โอ้เหตุผลหลากหลายนะ
อ๋อก็คืออาจจะไม่มีบทเอาชีวิตส่วนตัวมาพูดใช่ไหม
ผมว่าส่วนตัวผมว่าเขาเป็นคนเป็น perfectionist แหละอะไรที่มันอดีตที่มันยังไม่
เหรอ
perfect อ่ะอาจจะแบบ
ยิ่งทำให้เราอยากจะโหลดมาดู
อยากจะรู้
อย่าลืมนะคะ Don's Plum บ๊วยของดอน
อย่าลืม
ตอนนี้มาติดตามเรื่องราวการใส่สารีของ Beyoncé แม้เพลง Hymn for the Weekend ของ Coldplay จะมีเสียงเธอมานับได้ไม่ถึง 25 วินาที แต่ก็ถือว่า featuring กับเจแล้วนะคะไปถ่ายทำ
ครับ อืม
music กันที่ประเทศอินเดีย แต่ก็มีคนท้องถิ่นวิพากษ์วิจารณ์ว่าหล่อนนี่มันใส่สารีผิดนะ Beyoncé ของ Coldplay ด้วยล่ะ
อืม อ่า
ก็เป็นการประยุกต์นะ
ครับ
คือจริงๆแล้วฝรั่งเขาก็ไม่ได้มาลงรายละเอียดอะไรมาก ถ้าเราไปดูอย่างหนังฮอลลีวูดบางทีมาบ้านเราก็เอาคนหน้าตาจีนจีนแล้วก็มาบอกเป็นคนไทย
เออ ครับ
ซึ่งเราดูเราก็รู้ว่ามันไม่ใช่
เราก็รู้ใช่ไหมฮะสุดท้ายแล้วก็เป็นงานศิลปะมันก็มีเพื่อเสพ
นะ นะก็แล้วแต่
ไม่ได้ แล้วแต่
อย่างน้อยเขาก็ไม่ได้ไป ฉายในแง่มุมลบของอินเดีย
ใช่นะครับผมมาต่อเรื่องราวที่ช่วงนี้ครับกับการประกาศผลรางวัลนะครับหลากหลายสาขานะฮะโดยเฉพาะออสการ์ตอนนี้เข้มข้นมากๆนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่คนออกมาก็วิพากษ์วิจารณ์นะครับในเรื่องของเหล่ากรรมการผู้พิจารณาเข้าชิงรางวัลนั่นเองนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นคือคุณเอียนแมคคาเลนนะครับล่าสุดนะมาเผยว่ากรรมการออสการ์มองข้ามเหล่านักแสดงเกย์ด้วยแหละครับ ในช่วงนี้นะครับมีเหล่านักร้องอะไรกันมากมายซึ่งเรื่องนี้เป็นสิ่งที่เหล่าผู้หญิงในฮอลลีวูดนะครับรู้สึกมานานแล้วตามด้วยชาวผิวสีนะครับและคนที่เป็นเกย์อย่าง เขาก็รู้สึกโดน
Sympathizes with their current situation, which is that
กีดกันด้วยเช่นกันครับ
their lost empire, as it were, their lost wealth has.
โอ้นะฮะ
อาจจะต้องใช้เวลาในการปรับเปลี่ยนนะคะ
อืม
เพราะว่ารุ่นเก่าๆอีกอยู่ไม่กี่ปีก็คงไปกันแล้วกรรมการนะ
ไปนี่คือพ้นวาระใช่ไหมฮะ
พ้นวาระหรือว่า bye bye อะไรอย่างนี้นะคะ
<laughs> บ๊ายบาย นะครับ
เดี๋ยวพักกันสักครู่กลับมาติดตามผลงานสเก็ตช์นะคะของคุณชวนหลีกภัยที่เรียกได้ว่าไปเตะตาโดนใจท่านอาจารย์เลยค่ะ อย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้นะคะ เรามาติดตามผลงานสเก็ตช์ภาพของคุณชวนหลีกภัยนะคะ แล้วก็อาจารย์กมลบอกว่าชื่นชอบผลงานนี้ค่ะ การวาดภาพด้วยสีน้ำมันหรือว่าภาพวาดที่ออกมาจากปลายพู่กันนะคะ ก็ล้วนเป็นสิ่งที่สร้างสรรค์ให้เกิดความสวยงามทั้งนั้น เช่นเดียวกับผลงานภาพวาดถาปนันดรศิลปิน อย่างท่านชวนหลีกภัยในนิทรรศการศิลปกรรมระดับนานาชาติ International Exchange Show นะคะ ที่นำมาจัดแสดงโชว์ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นภาพสเก็ตที่สวยงามจากดินสอ แม้กระทั่งศิลปินแห่งชาติอาจารย์กมลทัศนาญชลีค่ะ ได้เห็นผลงานก็ยังเผยว่าอุ๊ยชอบผลงานแล้วก็ความตั้งใจที่เจ้าของผลงานได้สื่อออกมา
เพราะว่าหอศิลป์ LA Art Core นี่เป็นหอศิลป์ from America and also we have เป็นพวกชุดพยาบาล ชุดนี้ก็เป็นนักการเมืองที่เวลาท่านไปประชุมที่ต่างประเทศ เป็นนักการเมืองต่างประเทศนะฮะแล้วนี่นักการเมืองต่างชาติ อันนี้portrait ของท่านแล้วก็บุคคลสำคัญในประเทศ แล้วอันนี้ก็คืองานที่มาจากอเมริกาที่ผมพาไปโยเซมิติ เป็น National Park เป็นธรรมอุทยานแห่งชาติของแคลิฟอร์เนียเนี่ยเป็นภูเขาใหญ่มาก ท่านเขียนสดที่นั่นนะแต่อันนี้ถือว่าเป็นภาพพิมพ์นะไอ้ original จริงๆก็คือสเก็ตเล็กๆ อันนี้เป็นงานภาพพิมพ์ที่ทำเป็นซีรีส์ออกมา งานที่เอามาแสดงเนี่ยคือเป็นงานฉับพลันที่ท่านถ่ายทอดความรู้สึก
มีเวลาให้รังสรรค์ผลงานมากกว่านี้ก็เชื่อว่าฝีมือของท่านชวนหลีกภัยจะต้องดูสวยงามเฉกเช่น ผลงานของศิลปินท่านอื่นๆอย่างแน่นอนนะคะ
โอ้สวยงามนะ
นี่ ร่างคร่าวๆยังดูรู้เรื่องกว่าพวกเราตั้งใจวาดอีกนะ
ครับผม <laughs> เราจะวาดสุนัขยังวาดยากเลยนะจุดนี้
เราเน้นเป็น abstract ไง
abstract นะ
ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ
ใช้จินตนาการอย่างเดียวนะครับผมช่วงนี้ข่าวของเราหมดแล้วนะครับขอบคุณด้วยนะทุกการติดตามนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็คุณผู้ชมสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสำหรับชมย้อนหลังได้แล้วนะคะนั่นก็คือ
ครับ
True Visions Anywhere ค่ะ
ใช่แล้วนะครับติดตาม YouTube ไปด้วยนะฮะทางTrue Insight Channel นั่นเองครับ
ค่ะสำหรับช่วงนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ